สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nava DIY ครับ แทบไม่น่าเชื่อว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นจากการกินเผ็ด ไปดูกันครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเราเนี่ยอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับอาหารรสจัดเนี่ยเป็นที่นิยมของคนไทยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อย พริกจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งในวัตถุดิบที่ขาดไม่ได้เลยทีเดียว เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีพริกเนี่ยก็คงจะปรุงอาหารให้จัดจ้านถึงใจไม่ได้แน่นอนครับ สายพันธุ์ของพริกในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดประมาณ แปดร้อยสามสิบเอ็ด สายพันธุ์ครับ และสามารถแบ่งออกได้เป็นสามกลุ่มใหญ่ๆนั่นก็คือพริกชี้ฟ้าพริกขี้หนูเม็ดใหญ่และพริกขี้หนูเม็ดเล็ก ส่วนหน่วยวัดความเผ็ดของพริกเนี่ยก็คือสโควิลครับ โดยพริกขี้หนูส่วนของไทยเนี่ยจะมีค่าอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน สโควิล ในขณะที่พริกที่ได้รับการบันทึกลงใน Guinness Book ว่าเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกเนี่ย ซึ่งก็คือพริกที่เรียกว่าฮาบาเนโรครับ ซึ่งวัดค่าได้ถึง สามแสนห้าหมื่น สโควิล หรือว่ามากกว่านั้น และเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อครับว่าการกินเผ็ดเนี่ยดีต่อสุขภาพมากมายถึงขนาดนี้ ไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง ช่วยในการบรรเทาอาการไข้หวัด เนื่องจากว่าสารแคปไซซินที่อยู่ในพริกเนี่ยจะช่วยในการลดน้ำมูก หรือว่าสิ่งกีดขวางระบบการหายใจอันเนื่องมาจากไข้หวัด ไซนัส หรือว่าโรคภูมิแพ้ ช่วยในการบรรเทาอาการไอได้ด้วย ข้อที่สอง ลดการอุดตันของหลอดเลือด การอุดตันของหลอดเลือดเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญของโรคหัวใจล้มเหลว หรือว่าการเสียชีวิตจากหลอดเลือดไปเลี้ยงสมองอุดตันครับ การกินพริกเป็นประจำเนี่ยจะช่วยในการลดอัตราการเสี่ยงจากโรคทั้งสองชนิดนี้ได้ ยิ่งไปกว่านั้นครับ ยังช่วยให้การไหลเวียนของเลือดนี้ดีขึ้น ลดความดันเพราะว่าสารจำพวกเบต้าแคโรทีนและวิตามินซี ช่วยในการเสริมสร้างผนังหลอดเลือดให้แข็งแรงเพิ่มการยืดตัวของผนังหลอดเลือด ทำให้ปรับเข้ากับแรงดันระดับต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้น ข้อที่สาม ลดปริมาณของสารคอเลสเตอรอลครับ สารแคปไซซินเนี่ยจะช่วยในการป้องกันไม่ให้ตับเนี่ยสร้างคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดี ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ส่งเสริมให้มีการสร้างคอเลสเตอรอลชนิดที่ดีมากยิ่งขึ้นครับทำให้ปริมาณของไตรกลีเซอไรด์ในกระแสเลือดเนี่ยต่ำลง ซึ่งเป็นผลดีต่อสุขภาพ ข้อที่ห้า อารมณ์สดใสร่าเริงครับ เนื่องจากว่าพริกเนี่ยจะมีสารแคปไซซิน ที่ช่วยในการกระตุ้นสารสื่อประสาทในสมอง ให้หลั่งสารแห่งความสุขหรือว่าเอนโดรฟิน ช่วยให้ร่างกายของเรารีแลกซ์ สมองเบิกบาน ลดความดันโลหิต ไม่ปวดหัว อารมณ์แจ่มใส ข้อที่หก ช่วยในการบำรุงสายตา พริกเนี่ยจะมีวิตามิน เอ และวิตามิน ซี อยู่ค่อนข้างมาก อีกทั้งสีของพริกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีเหลือง สีเขียวเนี่ย ก็จะมีเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีสรรพคุณในการบำรุงและป้องกันความเสื่อมของจอประสาทตาได้อีกด้วยครับ ข้อที่เจ็ด รับประทานพริกเนี่ยช่วยในการเสริมสร้างภูมิต้านทาน พริกจะมีวิตามิน เอ และวิตามิน ซี อยู่สูงครับ ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่าวิตามิน เอ และวิตามิน ซี เนี่ยเป็นสารอาหารที่สำคัญต่อระบบภูมิคุ้มกัน และช่วยในการปกป้องโรคไข้หวัด แถมพริกเนี่ยยังมีสารเบต้าแคโรทีนครับ และสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยในการส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันภายในร่างกายของเราเนี่ยให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นอีกด้วย อย่างไรก็ดีครับ แม้ว่าพริกเนี่ยจะมีสรรพคุณและประโยชน์ที่ดีต่อร่างกาย แต่การกินพริกเนี่ยก็ต้องกินอย่างระมัดระวังครับ โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่น ผู้ที่เป็นแผลในกระเพาะอาหารหรือว่าหลอดอาหาร ไม่ควรกินพริกมากจนเกินไปนะครับ เพราะจะไปกระตุ้นอาการให้มากยิ่งขึ้น และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆครับ ที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่าท่านเป็นคนหนึ่งที่ชอบรับประทานพริก หรือว่าชอบรับประทานเผ็ดเป็นประจำหรือเปล่านะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ อยากชมคลิปใหม่ๆ กดติดตาม สำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ